พี่เก่งอันนี้คือคือบ้านกี่คูหาเลยพี่โอ้โห
อะไร
แล้วพี่ไปเอากองเหล็กมาจากไหนเนี่ย
พี่ก็ทำเรื่อยๆอ่ะแล้วก็ได้เรื่อย
คือวันเดียวพี่ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ๆวันเดียวเลยสองวันเมื่อวานด้วย
ก็เมื่อวานกับวันนี้ไง
ก็ใช่
คือแล้วพี่จะมีผมทำไม
เป็นไงสุดยอดปะนี่ยังไม่เสร็จเลยนะ แต่พี่ต้องออกออกไปหาของก่อน
เฮีย มาผมไปช่วยหาของแล้วกันผมทำหาอะไรไม่ได้แล้วถ้าพี่ทำขนาดเนี้ย
<laughs>
ไม่ต้องทำหาแล้ว
ชั้นสองก็มีนะอู๋อู๋ขึ้นไปดูชั้นสองยัง
จริงปะเนี่ยคือพี่ไปรื้อของมาแปะแปะแปะเหรอ
ไม่ใช่พี่ครับเอ้า
จริงเหรออันนี้คือมอดเหรอ
เพราะว่าใช่เพราะว่าเซิร์ฟก่อน
อืม
mod มันไม่ทำงาน mod ตัวเนี้ยมันมีอยู่แล้ว
คือมันจะเกินปุยมุย แล้ว อันนี้คือเราเดินไปต่อได้ปะเนี่ยพี่ตรงเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้วันนี้เราจะไปขนปืนที่อยู่ในสถานีตำรวจมาให้หมด
ได้เดี๋ยวผมจะตบผีตัวที่เห็นเลย
เฮ้ยมีคนวิ่งอยู่อ่ะอู๋ใช่อู๋รีบลงรีบหาที่อยู่
เขาน่าจะเป็นคนดีด้วยป่ะพี่ จัดการผีไหมโอ้ยคนดีพี่คนดีเราต้องช่วยต้องช่วย
โอเคโอเคช่วยก็ช่วย
โอเคเราช่วยเขาไม่ทันแล้วพี่ โอ้ผีเยอะมาก แต่เราก็ตีตึงไง
แล้วก็คือพี่ไม่มีอาวุธอะไรเลยนอกจากค้อน
พี่ไม่เอาไม้ตะบองตำรวจไปใช้อะผมว่ามันดีมากอะนะ
เออ เออ ก็จริง
สำหรับต้นเกมอะนะ
เออ
นี่มันแหลกมากเลยพี่สงสัยไหม เยอะเกินไปผีอะ
Fast as fuck, boy.
พี่ได้แฉลงนะ มีแมปให้อ่านด้วย
อ่าอูไล่เก็บของตามศพไปก่อนนะ
ได้เลย
เดี๋ยวพี่รีบขนแล้วก็รีบมาใส่ท้ายรถ
แล้วผมเป็นคนว่างงานอ่ะอันนั้นผมเอาตามบทบาทนะผมว่างงานนะ
เกินไปเปล่า
ก็คือพี่ทำทุกอย่างเลยผมว่างงานเฉยๆแหละ ถือว่า ตามโลไงพี่ผมก็ไม่อยากทำงี้เลยแต่มันโลผมเป็นเงี้ยดิ เออรู้สึกแย่แทนพี่เก่งจริง
อย่างน้อยเป็นคนทำอาหารให้พี่ได้เปล่าล่ะ
ๆพี่คนว่างงานมาม่าได้ไหมล่ะ
ทำได้เปล่าล่ะ
ได้เหรอมั้ง อันนี้ข้างในนี้หมดแล้วใช่ไหม
ยังยังยังเหลือนิดนึงอูไปเอาหน่อยเดี๋ยว มัน อยู่ใน ลิ้นชักตู้ลิ้นชัก
อ้าวนี่ก็มีเลยพี่ตู้แรก
อ้าวเหรอเออเออฝากเก็บหน่อยไม่ได้ ตู้แรกไม่ได้ดู เฮ้ยอุ้ยโจรโจรเยอะมากอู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 มีปืนปะโจรหมดเลยโจรหมดเลย
นี่โจรเหรอพี่ มี มีปืนพี่
มันมีปืนปะวะ
เหยียบแม่งเลยพี่เหยียบแม่งเลย
มันยิงมันยิงรถเราอยู่ปะ
ไม่ได้ยิงพี่มันถือตะบอง เฮ้ยเหมือนมีปืนเหมือนมีปืน
ก็ใช่ไงพี่
ใครยิงปืนวะ
พี่ได้ยินเสียงปืนอูมันเดินตามพี่หยุดไม่หยุดเลยเอ๊ะหยุดแล้วว่ะเฮ้ย
ผมผมอยากหาตัวที่ยิงปืนก่อนอะ
เฮ้ยมันตีกันเองว่ะเออเออไปหาดิเฮ้ยเฮ้ย
ตัวไหนถือปืนวะเฮ้ยพี่อันนี้คนดี ช่วยคนดีก่อน
แล้ว เอออ่ะช่วยดิ เอ้าแล้วคนยิงเหี้ยอะไรผลักกูเนี่ย
ไม่ไม่ไอตัวเขียวตัวเดียวพี่คนดี
โอ๊ยเกือบโดน <chuckles>
คนไหนมันใช้ปืนยิงแล้ววะ
เอาดิอ๋อแล้วอู๋ยิงคนดีตาย
ไม่พี่ผมยิงไอตัวนอนอยู่เด็ กระสุนหมดแล้ว ไปพี่เราซัดกับแม่งดีกว่าถ้างั้น
โอ้ย โอ้ย เจ็บปะ ไม่เจ็บโดนแผลเดียว
เนี่ย มันเป็นรั้วที่แบบรั้วฟาร์มผีเอางี้ดีกว่า แล้วซอมบี้อยู่ตรงนี้ประมาณสิบกว่าตัวละ ไปเราช่วยกันย้ายดีกว่า ไปพี่เก่งคนละตัว อ้าวผิดทางเฮ้ยผีเยอะมากพี่เก่ง เอ้ามันขึ้นไม่ได้พี่มันขึ้นว่าที่นั่งมันมีคนนั่งทำไม สองฝั่งมีคนนั่งสองฝั่งเลยวะกูงงวะ
พี่นั่งฝั่งเดียว
เนี่ยขึ้นไม่ได้เอ้า
เออเออเดี๋ยวเคลียร์ผีก่อนอ่า
มาได้ละ พี่เก่งแล้วพี่มาจอดฝั่งผี โอ้โห
อ่ะลงลงลง
มาไอ้ผีร้าย ไปเอาตัวไกลๆที่มันไม่มีทางสู้หรอก เดินหนีไปไหนล่ะ อะไรของมันวะ
ไปออกเดินทางต่อ หารถ รถตู้อีกคันหนึ่งด้วย
ไปดูไอ้ร้านไอ้นี่ไหมร้านสกูบี้ดูบิดูอ่ะ
ร้านไหนวะ
ไอ้ร้านที่มันมีรถสกูบี้ดูบิดูไงพี่ ข้างบนน่ะ เนี่ยตรงเนี้ยเอาซ้ายใช่ไหมแล้วเราก็ตรงไป เนี่ยแหละร้านสกูบี้ดูบิดูพี่
แล้วรถสกูบี้ดูอยู่ไหน
มีปะ
กูลงไปดูท้ายรถคันนี้ขนได้เท่าไหร่
ผมว่ามี
คันขาวไปเดี๋ยว
หกสิบพี่เก่ง
โอเค รีบกลับมาเลย เร็ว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 ไม่ต้องเอาอะไรแล้ว
โอ้ย นี่แน่ ไปพี่ไปเร็วไปเร็วไปเร็วมันจะแดกเขาแล้วโอ้โหเกือบโดนแดก
กูไปดูรถคันแดงนี้เท่าไหร่
ร้อยร้อยสิบสองพี่
โอเค เดี๋ยวเอาคันนี้คันหนึ่งย้ายจากคันเหลืองมาคันแดง เดี๋ยวพี่ย้ายของอูดูผีแล้วกัน
มันพี่ต่อสายตรงได้เหรอ
มันใช้ มันใช้ช่างไฟสองแล้วก็ช่างยนต์หนึ่งเอง
ล้มเนิร์ด
เอ้ยอูไปไอ้นี่รอดีกว่า
ตั้งนาน
เดี๋ยวพี่ย้ายของอูเข้าไปในร้านหนังสือข้างหน้าเนี่ย แล้วดูพวกนิตยสารน่ะ
อุ้ยผีมีมาชเต้ทิ่มท้อง ไหน โอ้โห แม่ง ไอหาพี่แม่งไอรูปไอเนี่ยไอรูปที่อยู่ข้างนอกอ่ะ
อะไร
เขาเรียกว่าอะไรไออาร์ตที่อยู่ข้างนอกอ่ะแม่งเป็นแมเชเต้พอไอนี่เข้าไปพอกดไปดูแม่งเป็นมีดหั่นขนมปัง
อืม โอ้โคตรอย่างเหี้ยเลย
เออโคตรเชี่ยเลยอ่ะ
อะไรแล้วมีดหั่นขนมปังมันใหญ่ขนาดนั้นเลยไงวะ
นั่นดิแม่งอันเบิ่มเลยอ่ะเปรียบทะลุตัวแล้วเจอผีที่มีปืนลูกซองไงรอบนี้มึงอย่าหายไปไหนนะมานี่เลย ไม่จบไม่จบ โอ้ยเยอะแยะไปหมด นั่นแหละลูกซองที่ตามหา เธอคนดีคนเดิมของฉัน
อุ้ยตัวพี่เดินกระเพกว่ะ
พี่กำลังจะตายสินะ
พี่วิ่งสะดุดล้ม เพราะว่ามันมาใกล้มันมาหลายทิศทางอ่ะ
ไม่เป็นไรนะพี่
แล้วแล้ว แล้วตอนนี้ตัวละครพี่เหนื่อยแล้วด้วย
เอางี้ผมเปิดฉากยิงเลยไหม
มันจะมาเยอะกว่าเก่าหรือเปล่า ขออย่างเดียวตอนนี้ค้อนที่ใช้อยู่อย่าเพิ่งพัง
เอางี้พี่เก่งไหนๆคันนี้เราก็ไม่ใช้ละพี่เก่งหลบไปพี่
เอาเลยน้อง วิ่ง
ไป รถบดถนน รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า เราแฉลงพังแล้วเหรอพี่
มันจะมาเหยียบพี่ด้วยเลย ยังยังแต่มันหลุดหลุดมือเพราะว่ามันล้ม
เหยียบแม่งให้หมดอิช ไม้ไม้ไม่ตายเหรอได้กดให้จะได้เข้ากับถนน
อย่าบอกนะมันมาเพิ่ม
ใช่แล้วพี่เก่ง เพราะมันถึงเวลาแล้ว พี่เติมไปเลยผมจัดการเอง
มาดูนะเป็นรถดับอยู่ตรงกองผีนะ
อะไรพี่รถไม่ดับแน่นอนเพราะว่าผมไม่ได้ใช้รถแล้วผมใช้ลูกซอง โอ้ เชียร์แล้วพี่เก่ง
ว่าไง
รถพังว่ะ
เอ้าพังเลยเหรอ
เออหักซอมบี้ไปชนเสามัน engine มันแดงอ่ะไม่รู้มันพังไหม
เออก็แปลว่าพังแล้วแหละ
มันมันกระพริบแดงอ่ะ รถผีตรงนี้เยอะมากเลยวะ วิ่งก่อนแล้วกัน รถพี่ของเยอะไหมอาจจะต้องถ่ายของ
ไม่มี ยังไม่มีตอนนี้
อื้อหือ เลือดลึกว่ะแผลลึกว่ะ
ไหนวะพี่ไม่เห็นอูอะพี่อยู่หน้าสถานีแต่อูไปอยู่ตรงไหนของสถานี
ด้านล่างไงพี่ไอ้ตรงลานที่เราชอบไปเดินกัน เฮ้ยพี่เก่งมีใครมาก็ไม่รู้พี่
ทำแผลยังอะ
น่ากลัวมากทำแล้วพี่
ทำไมหัวเถิกอย่างนั้นอะ
Lactation มันหัวโล้นนะดิตัวผมอะผมเลือกทรงผมมาไม่คิดว่ามันจะโล้น ไปพี่เก่งเราไปสถานีตำรวจกันดีกว่า แล้วก็เอารถนคงกลับแล้วนะวันนี้ผมเริ่มไม่ไหวละ
หมดแล้วอู๋ไม่ต้องเข้ามานะ
นะครับพี่มีลูกซองสักกระบอกไหมพี่
อืมไม่แน่ใจเลยแฮะ
เพราะตรงนั้นผีอะมันจะน่าจะมีเคลียร์ผีได้อยู่
เดี๋ยวนะ มี Barrett ด้วยเหรอเนี่ยห้าสิบ บี เอ็ม จี
ใช่พี่มอดไงใช่ไหม
เออ เออไม่มีฮะมีแต่ปืนกล
ผีเยอะจัด
คืออู่ก็ไม่มีอู่ก็ไม่มีลูกซองเหรอ
ไม่ใช่ ไม่พี่ไม่มี
ทำไมตอนแรกเหมือนเห็น
อ๋อนี่ไงเจอลูกซองเนี่ย
เหมือน อูบอกว่ามี
อ๋อผมใส่ในรถคันนั้นไง
อ๋อ
แต่ผมเจอลูกซองไอ้ลูกซองอีกกระบอกนะพี่ ได้อยู่มั้ง
ไม่เพราะว่าพี่พี่มีไอ้นี่อยู่พี่มีกระสุนให้อยู่
เนี่ยผมก็มีกระสุนผมพร้อมจะซัดไอ้ผีเวรพวกนั้นแหละ นัดนี้กูไม่พลาดแน่
หมดละไม่มีละ
ไปเราไปฆ่าพวกเปรตนั่นดีกว่า
ไม่รู้ขี่คันไหนคันนั้นใช่ไหม
ใช่พี่ ตำรวจกำลังจะไปจุดเกิดเหตุ
นี่ถ้ามีคำว่าโลโก้สว่างอยู่ข้างๆนี้เราเป็นรถตำรวจคู่เลยนะเนี่ย
จริง เดี๋ยวพี่ผมถึงจุดเกิดเหตุแล้ว ผมจะดับรถแล้วผมสังหารโหดพวกผีพวกนี้กัน ด้วยปืนลูกซอง อืมมา นั่นแหละกูรอเวลานี้มานานละ เฮ้ยอุ้ย เกือบโดนแดก อันนี้มันเหมือนไม่แรงเท่าลูกซองพ่อกำนันเลยเนี่ย ใช่ไหม
ไม่รู้พี่ไม่ได้เป็นคนยิง
ไม่ดัง อ๋อไม่พี่เมื่อกี้ผมคุยกับตัวเองอยู่ อืมเยอะขนาดหนัก
ทางอู่ก็เยอะว่ะ
พี่เก่งไม่เอาปืนมายิงมั้งเหรอ
ยังไม่ได้จัดเตรียมอะไรเลย คือมันน่าจะมีกระสุนอยู่แต่มันอ่ะน่าจะไม่มีแม็กอะ แล้วตอนนี้ตัวพี่เหนื่อยแล้ว พี่รออู
พี่เก่งนี่เอามัน
จ้าเอ๋ตัวเอง
เอามันมารวมตรงนี้เลยพี่
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวได้เดียวกัน
ลงมาพี่ลงมาลงมาพี่ลงมา แล้วเราก็จะวนกลับที่เดิมเว้ยเราจะเล่นแบบอย่างนี้เจอพวกเปรตนี่
พี่ชอบผีผมขาวตัวนี้จังเลย
พี่พี่วิ่งก่อนวิ่งก่อนพี่วิ่งก่อนข้างหลังเยอะมาก เฮ้ยพี่เก่งโดนมั้ยน่ะ
ไม่ไม่โดนไม่โดน
โอ้ข้างบนยังมีอีกนะพี่ ระวังโดนล้อมนะพี่ บางทีนัดละร้อยเก้า รู้เลยเนี่ย ว้ายมีผีหัวโล้นเหมือนผมด้วยว่ะว้ายหัวโล้น
โอ้โฮ พอเหนื่อยแล้วขวานก็ตีเบา
ผมแยกขึ้นไปข้างบนก่อนนะ เดือดจัด ผมจะพอปะเนี่ย ทำไมเหมือนมีผีมันเติมเรื่อยๆเลย
ก็นี่เดินไปเรื่อยๆผีก็ไปเรื่อย
ใช่ผมอยู่ไอ้ตรงสี่แยกที่ผมจอดรถอะ วนเรื่อยๆเลย
ทำไร
โอ้เล่น Project Zomboid ครับเบบี แม่งเติมมาจากร้านนี่เอง
เฮ้ย
แป๊บนึงนะพี่อันผมกำลังฝ่าความตายอยู่ โอ้โหไม่มีโจรพกปืนอยู่ข้างบนอีกเหรอถามจริง เฮ้ย
เป็นไง
พี่ยังได้นะพี่ผมรอให้อยู่ เฮ้ยมีตัวไปหาพี่ อันนี้ซอมบี้มีเกิดไหมพี่
อ่า หมายถึง respawn น่ะเหรอ ไม่มี
อืมอืม หมดระเบิดกันให้หมดพวกมึง โอเค หมดแล้วพี่
เก่งมาก
โห นี่มันเกิดอาเพศอะไรขึ้นวะเนี่ยตรงนี้ ผมไปเอากล่องกระสุนลูกซองเพิ่มกัน
อยู่ท้ายรถตำรวจมี
มีใช่ไหมพี่ จัดไป
มี
เผื่อมันไม่หมด
เหี้ย ผีตัวเหี้ยนี่แม่งโคตรเทสดี
<laughs> ทำไมวะ
เหี้ยอย่างสะเทสสัตว์เลย ไป หมดแล้วอู
มาแล้วใช่ไหมพี่
กลับได้
กลับบ้านเรารักเราอยู่ เย้ ในที่สุด ในที่สุด ผมก็ถึงบ้านแล
ถึงแล้ว
้ว รถตำรวจไม่ได้เอาของออกนะพี่เก่ง
ได้ได้ได้ เอาไว้อย่างนั้นแหละ
ผมพยายามฆ่าผีเดินข้ามรั้วไปแล้วกันนะ มา ใครอยากตายก็ด่าหน้าเข้ามาเลย อุ้ย what
ไออูตายแน่ ไออูตายแน่
อุ้ย มันมีผีแต่งตัวเป็นเจสันด้วยพี่
เจสันไหน เจสันวอร์ฮีหรือเจสัน
เจสัน สุกสิบสามอะพี่
อ๋อ
มันมีเจสันอย่างอื่นด้วยเหรอ
ไมเคิลเจสัน
นั่นมันไมเคิลแจ็คสันพี่
โอ้ยโอ้ยเฮียทำไมต้องพาผีเข้าไปบ้านด้วย
อ้าว เออ เออ เยอะมากเลยพี่ ผมไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ นี่พี่มีมาเชเต้พี่
ไหนไหนอันไหน
นี่ไงไอเจสันเนี่ยเห็นไหมที่มันนอนแอ้งแมงเนี่ยมีเก็บศพมัน
อ๋อเฮ้ยอู๋เอาหน้ากากเจสันไปใส่ดิ
อ่าได้ได้ได้พี่
ไอ้เหี้ย <laughs> เอาไปไหนอีกอะ
ไม่เก็บศพไหมพี่ พี่เก็บมาเชเต้ไปยัง
ไม่ไม่พี่ไม่เอา เอาไปใช้เลย
มาเล่นดีกว่า
เพราะหลังจากนี้มันจะเป็นแต่ลูกปืนละ
เอ้ยเออว่ะ เราอาจจะไม่ต้องสเตลต่อไป
ไหนไอ้ตัวเก็บเอาเอาหน้ากากเจสันไปใส่ก่อนพี่จะได้เก็บศพ
ได้พี่ยังไง เฮ้ยมันกันโอกาสโดนกัดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ยอ้าวอ้าวพี่เก็บไปแล้วเหรอ
อ้าว มันคือตัวนี้เหรอไม่รู้
ได้พี่
อ่านี่ไงศพมันอยู่เนี่ย ให้มันมาตายกองกองกันถอยมา
โอเคพี่โอเค
เฮ้ย ดังกวบเลยอะหน้าจอพี่อะ โอ้ย
มีพี่เก่ง
โคตรเท่
นี่เจสันหัวโล้นด้วยนะ